เฮ้ยคุณ ทำไมมาเดินมืดๆแถวเนี้ยไม่กลัวอันตรายเหรอ
ฉันไม่เป็นไร
คุณ จะไปไหนไหมให้ผมไปส่งไหม
ไม่ต้อง ฉันไปเองได้
นี่กว่ารถโดยสารจะมาอีกทีก็ตี 5เลยนะ
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา อะไร จะทำอะไรอ่ะจะทำอะไร
อันนี้น่าจะดีกว่าไม้นั่นนะ
อะไร อะไรไอ้ ลามก
อ่ะใส่ซะ ระวังตัวด้วยนะ แถวเนี้ยมันไม่ได้ปลอดภัยนักหรอก แล้วยิ่งคุณแต่งตัวแบบนี้ด้วย
ขอบใจ
มาดิ เฮ้ย อากาศโคตรหนาวเลยว่ะ หาที่นั่งพักกันก่อนดีกว่าพวกเรา
ถอยไปนะออกไป
จะไปไหนละจ๊ะ
ออกไป
นั่งพวกพี่ก่อนก็ได้มั้งนั่งคุยกัน
เอามาฝากพี่ไว้ก่อน
ฉันตีนะออกไปเลยออกไป
ก่อน
เฮ้ย
ออกไปหยุดนะ
เฮ้ย อย่ายุ่งกับแฟนพี่
แฟน เอ้ย
จัดการไว้ มีของว่ะ
กลับกันก่อนดีกว่าพวกเรา
ถอยก่อนก็ได้ไป
ไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ย คุณมีปืนเหรอ
ปืนอะไร ผมคัน เลิกกลัวผมแล้วเหรอ
BUGABOOINTER